สวัสดีค่ะ พบกับฟอร์ดเก๋ฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่สาขาพระประแดงนะคะ วันนี้นะคะ เก๋จะพามาดูนะคะรถด้านหลังนะคะ เป็นเรนเจอร์นะคะ XLT เกียร์ธรรมดานะคะ แต่งนะคะ พร้อมส่งมอบให้กับคุณลูกค้าค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าแต่งแบบไหน เรามาอยู่ในส่วนทางด้านหน้านะคะ รถที่เห็นนะคะ เป็นรถรุ่น XLT 4 ประตูนะคะ เกียร์ manual นะคะ หรือว่าเกียร์ธรรมดานะคะ ราคาขายของคันนี้นะคะ อยู่ที่ 857,000 บาทนะคะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซล เครื่องยนต์ 2.2 นะคะ 160 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะมีทั้งหมด 6 สีนะคะ สีที่เห็นนะคะก็จะเป็นสีดำ สีขาว สีบรอนซ์เงิน สีเทาดำ สีน้ำเงิน แล้วก็สีแดงนะคะ เราไปดูกันค่ะว่าคันนี้แต่งอะไร เราทางด้านหน้าเลยนะคะ บนฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรงนะคะ เป็นเราเรียกว่าทรงเตี้ยนะคะ สีดำเงาตัดกับดำด้านนะคะ เพื่อให้เข้ากับตัวรถนะคะ มาในส่วนของด้านหน้านะคะ ตัวกระจังนะคะ กระจังตัวนี้ของ Ford นะคะ เป็นรูปของตัวจะมีตะแกรงนะคะ แล้วก็ตัวอักษร FORD เป็นสีดำตัดกับสีแดงนะคะ พร้อมด้วยไฟจิ๋วนะคะ 3 จุดนะคะ ส่วนมาทางด้านโคมไฟนะคะของรุ่นนี้นะคะ โคมไฟเป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์นะคะ แต่ว่าเราทำการอัปเกรดให้เป็นไฟมัสแตงให้กับคุณลูกค้านะคะ พร้อมด้วยมีคีบ 3 ขีดนะคะ แล้วก็ไฟ daylight นะคะส่วนลูกแก้วนะคะ เป็นลูกแก้วสีแดงนะคะ ลูกแก้วสามารถเลือกได้นะคะว่าเป็นสีแดงหรือว่าเป็นสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็ส่วนวงแหวนนะคะ ก็จะเป็นวงกลม อันนี้ก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมหรือจะเป็นวงกลม ส่วนคันนี้เลือกเป็นวงกลมนะคะ ถัดมาในส่วนของด้านล่าง ตัวนี้นะคะ รุ่นนี้มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันค่ะ มาในส่วนของด้านข้างนะคะ ที่เห็นก็คือจะเป็นตัวซุ้มล้อ 6 นิ้วนะคะ ตัวนี้เป็น 6 นิ้วนะคะ พร้อมด้วยหมุดนะคะ เพื่อให้เข้ากับ รับกับตัวรถเพิ่มความสวยงามนะคะ มาในส่วนของแม็กและยางนะคะ แม็กแล้วก็ทำการเปลี่ยนนะคะ เป็นแม็ก 16 นะคะ ลายหยดน้ำนะคะ ส่วนไซส์ยางนะคะ เป็นยางของฮันคุกนะคะAT2 ไซส์ยางอยู่ที่ 26570 R16 นะคะ ถัดมาในส่วนของแก้มข้างนะคะ แก้มข้างของรุ่นนี้นะคะ เป็นโครเมียมเราก็ทำการเปลี่ยนนะคะ เป็นสีดำด้านเพื่อให้เข้ากับตัวรถนะคะ แล้วก็ส่วนด้านข้างก็จะมีสัญลักษณ์ของเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.2 6 สปีดนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ มาในส่วนของ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว อันนี้ก็มาจากโรงงานนะคะ เป็นสีดำเงาพร้อมด้วย ไฟเลี้ยวด้านข้างนะคะ ถัดมาในส่วนของ ด้านบนราวหลังคานะคะ ก็จะเห็นว่า เป็นราวหลังคานะคะ ทรงสปอร์ตนะคะ ราวหลังคาเรามีให้เลือก2สีนะคะ ระหว่าง สี บรอนซ์เงินนะคะ แล้วก็เป็นสีดำด้าน ส่วนคันนี้เลือกเป็นดำด้านนะคะ เป็นตัวกันสาดเราให้พร้อม4ประตูเลยนะคะ มาด้วยฟิล์มเซรามิกนะคะ ฟิล์มเซรามิกเกรดพรีเมียมนะคะ อันนี้เราให้กับคุณลูกค้าทุกคัน ถัดลงมาก็จะเป็นตัว เบ้ารองมือกันรอยนะคะ อันนี้เพิ่มความสวยงามแล้วก็มีสัญลักษณ์ของเรนเจอร์ให้กับคุณลูกค้านะคะ ถัดมาเป็นตั้งแต่หน้ารถยันท้ายรถเลยนะคะ ก็จะเป็นสติกเกอร์นะคะ ลายกราฟิกนะคะ สติกเกอร์เรามีแบบให้ลูกค้าเลือกนะคะลูกค้าสามารถ ออกแบบการตกแต่งของตัวสติกเกอร์ได้นะคะ มาในส่วนของฝาครอบฝาถังน้ำมันนะคะคันนี้ก็ กันรอยนะคะ แล้วก็ ส่วน ชุดครอบนะคะ เราให้ทั้งคันอยู่แล้วนะคะ มาในส่วนของ roll bar เหล็กนะคะ roll bar เหล็กอันนี้เป็นแขนยาวนะคะของ Outlander นะคะ ให้ความแข็งแรงคงทนนะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นห่วงนะคะ เพิ่มเผื่อลูกค้านะคะ สามารถไป เพิ่มออปชันนะคะ เป็นใส่ตัวตะแกรงนะคะ ไว้ขนสัมภาระได้ทางด้านท้ายรถเลยนะคะ จะเป็นฝาครอบ ไฟท้ายนะคะ กันกระแทกกันรอยได้ด้วยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ เราเพิ่มฟังก์ชันเข้าไปอีกนะคะ เป็นตัวโช้คอัพนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายนะคะส่วนกระบะ liner นะคะ เราก็ให้เป็นของ Ford นะคะ เพิ่มความแข็งแรงคงทนนะคะโอเค มาในส่วนของตัวเบ้ากันรอยฝาท้ายเราก็มีให้นะคะ อันนี้พร้อมเป็นปลายดาบให้กับคุณลูกค้านะคะ ส่วนกันชนด้านท้ายนะคะ อันนี้เป็นของเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ เป็นนี้เป็นตัวกันชนพร้อมด้วยเซ็นเซอร์ 4 จุดนะคะของรุ่นนี้นะคะ จะมีเซ็นเซอร์มาให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันค่ะ เรามาอยู่ในส่วนของภายในห้องโดยสารของรุ่น XLT 4 ประตูนะคะ ส่วนคันนี้นะคะจะเป็นเบาะหนังนะคะมาจากโรงงานนะคะ เบาะหนังนะคะเป็นเบาะหนังเดินด้ายสีเทาดำนะคะ เพิ่มความสวยงามแล้วก็สปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนเกียร์รุ่นนี้นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ 6 สปีดนะคะ พร้อมด้วยหน้าจอ 8 นิ้วจากโรงงานนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ให้กับคุณลูกค้านะคะ ส่วนพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ เดินด้ายสีเทาดำนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ แล้วก็ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็จะเพิ่มฟังก์ชันในตัวของ Cruise Control นะคะลดการเมื่อยล้านะคะสำหรับลูกค้าที่ เดินทางไกลเป็นประจำนะคะ อันนี้ช่วยได้นะคะ แล้วก็ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ อย่าลืมนะคะฟอร์ดให้พวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ตั้งแต่ตัวเริ่มต้น ส่วนกุญแจของรุ่นนี้นะคะ เป็นกุญแจรีโมททั้ง 2 ตัวเลยนะคะจบการรีวิวไปแล้วนะคะสำหรับ รถนะคะเรนเจอร์นะคะ รุ่น XLT 4 ประตูคันนี้เกียร์ธรรมดานะคะ ถ้าลูกค้านะคะท่านใดสนใจนะคะ การตกแต่งแบบนี้นะคะ หรือมีความชอบตกแต่งนะคะ เป็นแบบสไตล์ของตัวเองนะคะ หรือจะปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์นะคะว่าอาชีพไหนแบบไหนนะคะ เก๋ได้นะคะที่เบอร์นะคะ 0837131888 นะคะ แล้วก็เก๋ฝากช่องทางของตัวเพจ Facebook ไว้ด้วยนะคะว่า Ford ป้ายแดงโปรแรง byNK นะคะ แล้วก็ช่องทางของ YouTube ของเก๋นะคะ ก็เป็น Ford เก๋ Channel นะคะ เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ เก๋จะพามารีวิวนะคะรถ Ranger นะคะ เป็นรุ่นไหนนะคะ ฝากลูกค้านะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ